สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องสาระดีกับแม่หมูอีกแล้วนะคะ วันนี้หมูจะมาแนะนำเรื่องฟ้าทะลายโจรนะคะ เพราะว่าช่วง 2-3 วันนี้นะคะ เราจะมีข่าวนายกก็คือหนุนฟ้าทะลายโจรให้เป็นสมุนไพรช่วยอาการเจ็บป่วยสำหรับผู้ติดโควิด-19 โอ้โห ฟังชื่อดูก็สุดยอดแล้วนะคะว่า สมุนไพรของไทยเราเนี่ยมันสุดยอดจริงๆค่ะ แล้วตัวนี้นะคะเป็นสมุนไพรที่ คิดว่าทุกบ้านนี่น่าจะมีปลูกติดบ้านกันไว้อยู่แล้วนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการชงกินให้เป็นยานะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะคะ
การสนับสนุนการใช้ฟ้าทะลายโจรควบคู่กับยาฟาวิพิราเวียในการรักษาอาการเจ็บป่วยของผู้ติดเชื้อโควิด-19 โดยเฉพาะผู้ติดเชื้อที่มีภาวะอักเสบ ซึ่งกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขได้ยืนยันว่าฟ้าทะลายโจรไม่มีฤทธิ์ป้องกันโควิด-19 แต่อาจใช้เพื่อปรับระบบภูมิคุ้มกันได้นะคะ ข้อมูลยืนยันว่าฟ้าทะลายโจรมีสารแอนโดรกราโฟไลด์เป็นสารสำคัญมีฤทธิ์ต้านไวรัสนะคะ ในการวิจัยพบว่าสามารถฆ่าเชื้อไวรัสในหลอดทดลองได้นะคะ นอกจากนี้ฟ้าทะลายโจรยังเป็นยาลดไข้ บรรเทาอาการหวัด และลดการอักเสบ โดยใช้เป็นยาในบัญชีหลักเลยนะคะ และผู้ติดเชื้อโควิด-19 ที่มีภาวะอักเสบ ฟ้าทะลายโจรสามารถช่วยลดการอักเสบและส่งเสริมภูมิคุ้มกันได้ ซึ่งในปัจจุบันประเทศไทยกำลังศึกษาวิจัยเพิ่มเติมการใช้ฟ้าทะลายโจรเพื่อป้องกันโควิด-19 อีกด้วยนะคะ ที่รู้ๆกันนะคะมันขมมาก ปัจจุบันนี้เขามีแบบแคปซูลทานง่ายค่ะ วิธีโบราณเลยคนเลยไม่ค่อยทำนะคะ วันนี้หมูเลยมาแนะนำแบบดั้งเดิมค่ะ เราจะกินแบบยาชงนะคะ ให้ใช้ใบ 5-7 ใบใส่ในแก้วนะคะ ตรงนี้เราใช้ใบสดหรือใบตากแห้งก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใบสดจะดีกว่านะคะ เติมน้ำเดือดๆลงไปนะคะ ปิดฝาแก้วไว้ทิ้งไว้ประมาณ 25-30 นาที พอน้ำอุ่นๆ ก็รินนำมากินวันละ 3-4 ครั้งก่อนอาหารได้เลยค่ะ
การกินฟ้าทะลายโจรนะคะ หมูแนะนำว่า เพื่อนๆควรจะดื่มตอนที่น้ำยังอุ่นๆอยู่นะคะ ที่เราต้มหรือเราชงไว้นะคะ อย่าให้มันเย็นนะคะ เพราะถ้าเย็นแล้วคือขมเลยนะคะ พอดื่มเสร็จเนี่ยเราหาผลไม้รสเปรี้ยวๆนะคะ หรือของกินที่เค็มๆอะค่ะ มากินเพื่อกลบรสชาติขมนิดนึงนะคะ ทีนี้เราก็โหสบายแล้วค่ะ กินง่ายเลยค่ะ และสำหรับการทำเป็นยาต้มนะคะ ก็เราใช้ได้ทั้งใบทั้งต้นนะคะ เอามาสัก1กำมือนะคะ แล้วก็เอาไปต้มในน้ำเดือดเลยนะคะ ต้มให้ได้ประมาณสัก15นาทีค่ะ เพราะว่าถ้าเราต้มแล้วมันไม่ถึงตรงนี้นะ ก็จะทำให้มีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะ ก็จะทำให้เรากินยากเข้าไปอีกค่ะ อันนี้สำหรับยาต้มนะคะ เราก็กินเหมือนเดิม พอต้มเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ให้อุ่นนะคะ เราก็เทใส่แก้วรินกินนะคะ วันหนึ่ง 3-4 ครั้งก่อนอาหารเหมือนกันเลยนะคะ ถึงตรงนี้ก็เคลียร์ๆกันแล้วนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องรักษาสุขภาพของตัวเองและครอบครัวนะคะ คำว่าการ์ดอย่าตกเนี่ยก็ยังใช้ได้ดีอยู่เสมอนะคะ ในยุคนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ง่ายๆได้สุขภาพดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์นะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวหมูจะหาคลิปดีๆมีประโยชน์เอาไว้มาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้หมูแนะนำเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยววันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย